เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะมา ทำ DIY ที่ดายหญ้านะครับ เพื่อ จะได้สะดวกในการดาย และง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ ที่ดายหญ้า เราจะเศษเหล็กที่เหลือๆนะฮะ เราจะมาตัดนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อม ที่ตรงที่คาดได ตัวนี้ฮะนี่ของเดิมที่ซื้อมามันมีอยู่แล้วฮะ แต่เราจะมาเชื่อมใช้ติดตรงนี้นะครับ อย่างอื่นก่อนแรกเราก็ต้องทำการตัดก่อน วัดขนาดนะฮะ ให้ได้ครับตรงนี้นะฮะ ตัด เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ครับหลังจากตัดแล้วนะครับ เราก็จะได้เหล็ก มา ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการเจียก่อนนะเจียเพื่อให้มันคมเหมือนใบมีดนะครับ ครับแล้วค่อยมาเชื่อมติด ที่ด้านหลังสันหลัง ของคาดขยะคาดใบไม้พวกนี้นะครับ เราเจียเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้ ประมาณนี้ครับ จะได้เป็นความคมนะครับ ส่วนที่เจีย ตรงนี้นะครับ คมเหมือนใบมีดนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมครับเชื่อมตรงนี้นะครับ พอเชื่อมเสร็จแล้วนะครับก็จะได้มาประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวเราไปดู ทดสอบการใช้งานดีกว่าครับ ครับตามกันไปเลยครับ ใช้ได้นะครับ โอ้ประหยัดแรงเยอะ เนี่ย โซย โอ้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ทำจนมืดเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาต่อกันพรุ่งนี้ กันดีกว่านะฮะ ครับ สวัสดีครับนี่ดูผลงานการดายหญ้าวันนี้นะ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่ช่อง M Channel นะครับ ครับ สวัสดีครับ